จะไปแอวเหนือกันนะ จะไปไหว้พระจะขึ้นไปบนดอย เพื่อนเพื่อนต่างกระเป๋าเราก็อยากจะไปเที่ยวดอยกันสัก2-3 วัน พอดีว่ามีเพื่อนอยู่เชียงใหม่ก็เลยขอไปพักอยู่บ้าน จู่ๆมันก็หันมายิ้มแล้วบอกว่ามีจักกิมกับตกโตอยู่ในห้องนอน ไอเราก็ไม่รู้มาก่อนว่าที่อยู่ในห้องนอนนะมันคืออะไร เพื่อนมันก็บอกว่าอย่างนี้ แล้วก็เดินหนีออกจากห้อง เพื่อนมันออกไปไม่ทันไรก็ได้ยินเสียงอะไรอะตกตกตกแก จู่ๆมันก็หันมายิ้มแล้วบอกว่ามีจักกิมกับตกโตอยู่ในห้องนอน ไอเราก็ไม่รู้มาก่อนว่าที่อยู่ในห้องนอนนะมันคืออะไร เพื่อนมันก็บอกว่าอย่างนี้ แล้วก็เดินหนีออกจากห้องไป เพื่อนมันออกไปไม่ทันไรก็ได้ยินเสียงอะไรก็ตกตกตกแก กลัวก็กลัวแต่ไม่รู้ทำไง ก็เลยหลับไปจนถึงเช้าเลย ได้ไปขึ้นดอยได้ไปไหว้พระกับลูกคำเมืองด้วยนะ รู้มาตั้งสองคำ นึกไปแล้วมันก็ขำไอที่ว่าสองคำคือจะกิมกับตกโต จะกิมก็คือจิ้งจกส่วนตกโตก็คือตกแก่โตมาจนแก่ ตกโตก็คือจิ้งจกว้ายตกโตก็คือตกแก่ถูกแล้ว